6 ปีแล้วสินะ ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันมาเหยียบที่นี่ ทุกอย่างดูเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่ใจก็กลัวว่าจะมีบางอย่างอาจหายไปแล้ว โห ที่บ้านไม่มีคนดูแลเลยเหรอเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า ที่นี่เคยเป็นโลกทั้งใบของฉันกับเพื่อนอีกตัวหนึ่ง ฉันกลับมาแล้ว แล้วฉันก็เข้าไปดูหลังบ้านกลับเห็นรอยเท้าที่คุ้นหน้าคุ้นตาที่สุด
ยูโตะกลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ย ชิบะ เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันนานเลย
ฉันน่ะคิดถึงนายมากเลย
ขอโทษนะ ที่หายไปซะนานเลย
ไม่เป็นไร แต่นานขนาดเนี้ยเก่งกว่าฉันนะยัง
ฮ่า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 เจ้าหมานี่ยังแสนรู้มากกว่าเจ้าของเหมือนเดิมเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่รู้ไหม นายหายไปตั้ง6 ปีเลยนะ ฉันเคยรออยู่ตรงหน้าประตูทุกวันจนเลิกรอ แล้วกลับมารออีกเนี่ย แต่ไม่มีวันไหนที่ฉันจะลืมนายได้เลย
ฉันก็เหมือนกัน พอไม่มีหมามาป่วนแล้ว ฉันรู้สึกเหงาจนแย่เลยล่ะ
แล้วนี่นายจะกลับมานานแค่ไหนอะ
ก็คงสักพักหนึ่งล่ะชิบา ฉันยังต้องกลับไปเรียนต่อที่เมืองนอก
อ้าว นี่นายไม่ได้อยู่ยาวเลยเหรอ
ไม่ล่ะ ฉันต้องไปแล้วนะ รักแกนะ เจ้าหมาน้อย ฮะ นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ยปะโถเอ้ย ป่านี้เจ้าหมานั่นจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นสายลับไปแล้วมั้ง คิดถึงชะมัด แต่เอาเถอะ ยังไงเราก็มีภารกิจต่อ ต้องรีบเรียนให้จบ แล้วกลับไปหาเจ้าหมานั่นอีกให้ได้ ขอให้ยังสบายดีอยู่เถอะ เจ้าเพื่อนรัก
ฉันยังสบายดีอยู่ นายน่ะ ดูแลตัวเองเถอะ